ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าก็อยู่ใน Supermarket Simulator กันอีกแล้วนะฮะก็ว่าวันที่สามใช่ไหมถ้าทำอะไรวะของหมดแล้วเออใช่ใช่ขายของหมดแล้วต้องสั่งของเพิ่มเนี่ยว่า เออรอบนี้ผมจะสั่งแบบเบิ่มๆเลยนะเอาเป็นแบบสินค้าที่แพง ก็ เราต้องดูตรงนี้นะเห็นไหมไอ้เนี่ยมาจับวางเข้ามามีคำว่าตู้เย็นก็คือต้องวางเฉพาะตู้เย็นเท่านั้นนะครับผมคือแบบอันตรายมากอ่ะอันนี้ชั้นวางได้ตู้เย็นตู้เย็นโอ้โหตู้เย็นเยอะมากอันที่ไม่จะปิดออกก็นี่ ประมาณนี้อ่า DZeed-Shop ร้านขายตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ในราคาถูกเริ่มต้นเพียง เก้า บาทเท่านั้น มีกล่องสุ่ม Engineer งบเพียง สี่สิบเก้า บาทบอกเลยว่าราคานี้ถูกมากๆ มีบริการกด game pass ขายเพชรในราคาถูก และทางเพจมีเครดิตแจกฟรีสามารถเข้าลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย ค่อยๆขายก่อนเออ อะไรวะเนี่ยซีเรียลเหรอไป เฮ้ยวางไปชั้นบน ไม่แน่ใจคือมันมีแบบกดทีเดียวเลยไหมมันกดค้างไหมเออคลิกค้างได้ไหมโอ้ยคลิกค้างได้นี่ว่าเฮ้ยกูเพิ่งรู้เนี่ยโอ้อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ลองขายด้วย อ่าลองเดี๋ยวนี่บอกว่าวางตู้เย็นเอาเผลอสั่งมั้งเหรอ ชิบหายละอ่ะปิดก่อนแล้วกันก็วางไว้ก่อนโอเคไม่เป็นไรเปิดร้านนะฮะโอเคร้านของเราเนี่ยต้องการเงินจำนวนมากอันนี้คือล็อกยู ไหนดูซิการบริหารต่อไปคือต้องระดับหกก่อนอีกสามระดับโอเคถือว่าไม่ยากมีจ่ายบินด้วยนะ บินค่าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ อ่ะ แล้วก็พี่เลยว่าช่วงเนี้ยเรายิ่งขาดแคลนใช่ไหมเราต้องกู้ เดี๋ยวใช้คืนภายใน ยอดชำระรายวันกู้สักหน่อย <laughs> ขอกู้หน่อย อ่ากู้เนี่ยพี่เอจะมาทำอะไรกันเลยบอกเลยว่านี่ เราต้องการตู้เย็นเห็นไหมบอกว่าต้องการตู้เย็นอันไหนวะตู้เย็นเดี่ยวตู้เย็นคู่โอ้ยมันเพิ่มมาอีกร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์เองเอาคู่ไปเลย สั่งมาเลยต้องการตู้เย็นโอเคเดี๋ยวรับลูกค้ามาสวัสดีครับอ๋อขอบคุณครับผมเอ้ยเดี๋ยวตั้งราคายังวะ จำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเครดิตใช่ไหมครับสามดอล โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตั้งราคายังเอ่ย สามห้าห้าโอเคแล้วก็จะมีราคาประเมินได้เห็นไหมราคาตลาดอย่างเงี้ยเราขายกับราคาตลาดนิดนึงอะไรแบบเนี้ยโอเคตู้เย็นมาส่งแล้วไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ ฟลุปเรียบร้อยเรียบร้อยคุณผู้หญิงรอสักครู่นะครับโอเคผมกำลังไปปึ๊บอ่า มันขึ้นอีกแล้วเหรอ สามดอลลาร์สามบาทโอเค วันนี้โอ้รับอะไรดีครับโอ้รับช็อกโกแลตมีเหรอโอ้ใช่ใช่ใช่มันอร่อยมากเลยโอเค เอาไป โอ้ยเงินสดว่ะคนนี้เท่าไหร่ทอนห้านี่โอเคยังจำได้อยู่นะถือว่าเก่งอยู่อ่ะแป๊บนึงนะเรา ลูกค้าก็ขยันมาเหลือเกินโอ้ยโอ้ยขอบคุณครับอืมของดีเฮ้ยยังไม่ตั้งราคาเลยเชียละ ฮีเชียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเรารับอะไรมา อันนี้เหรอ หนึ่ง สี่ สอง เอ่อ สี่จุดสอง โอเค ใช่ไหมทำไมตั้งราคานี้เลย โอ้โห โคตรไม่ได้ โคตรไม่ได้กำไรราคาตลาด สามจุดสี่ เหรอ อ่ะ สามบาทก็ได้อ่ะ ขอกำไรหนึ่งบาทแล้วกัน อ่า ต่ำกว่าราคาตลาดนิดนึงนะฮะ เราเผื่อมีคนชอบเยอะ ยี่สิบ โอเค ขอบคุณครับ อ่า อุ้ย เยอะ คนนี้เยอะ ขอบคุณมาก โอ้ แจ่มสิบแปด โอ้ย เกือบร้อย ไม่ใช่ร้อยแปดสิบ อย่า อย่า แป๊บนึงนะ เฮ้ย ขยันมาจังวะ อืม อุ้ย ใส่สูทแบบนี้เงินต้องหนาแน่เลยอะ ใช่ฉันอะจะเพิ่งจะไปแต่งงานวันเนี้ยเหรอครับ ก็คุณซื้ออะไรไปฝากแฟนสาวครับ อืม สู้ๆน้ำผลไม้แหละ โอ้ นี่คือน้ำผลไม้เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคหมดนะครับ อันนี้ไม่รู้ละใช่หรือเปล่า เดามั่ว โอเค เงินพอดี ก็นึกว่าต้องจ้างพนักงานนี่ไหม เออ ขี้เกียจแล้วอะ โอ้โห ต้องทำภารกิจให้เสร็จก่อนด้วย ถึงจะจ้างได้ โอเค เออ กู้มาจ้างงานเลยแหละ ก็เรามีของแบบตู้เย็นแล้วเนาะ เราก็ต้องสั่งอะไรที่มันเบิ่มๆหน่อย จัดมา สองร้อย ตึงๆ เราต้องลงทุน อุ้ย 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 สวัสดีครับ ผมคุณทิชานะครับ โอ้ ยี่สิบสามดอล โอ้ คุณทิชาบริการครับ โอ้ คุณนาย เอาเจ๊ เจ๊เอาอะไร อ๋อ สิบเอ็ดดอลนะเจ๊ อืม ขอบคุณเว้ย ขายดีแล้วเนี่ย แจมฟุดฟุด โอเค ขอบคุณมาก ไหน อันนี้มา อันนี้คือนมปะ ไม่ใช่ อันนี้เหรอ อ๋อ ที่วางของอะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ย มันตะปูตะพีน่ารักมากเลยว่ะ ชอบ อันนี้คืออะไรอ่ะ กาแฟดำวางของเนาะ อ่ะ กาแฟดำ แป๊บเนาะ แล้วก็กาแฟดำ ฮึบ ดื่มกาแฟกันเยอะ ถือว่าดี อ่า ซื้อฉันเยอะๆ โอ้โห พอดีครับ อ้าว อุ้ย มาเงินไหนอีกแล้ว ใส่สูทแบบนี้ บัตรเครดิตแน่นอน เออ สวย สวยมากแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยๆรีบมานะ ใจเย็นๆ นม เอานมไปที่วาง ชั้นวาง เต็มหมดวะ โอเค น่าจะขายนมคู่ ต้องซื้อขนมปังว่ะ นมต้องคู่ขนมปังไง อันนี้ไข่ ทุกคนน่าจะชอบ เอ้ย อย่าไปตั้งราคาพวกนมขนมปังเลยชิบหายแล้วแป๊บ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 ราคาตลาดสอง ขายสามแป๊บหนึ่งไอ้พวกนี้ อันนี้รีบรีบเหลือเกิน ราคาตลาดสาม ขายสี่ กำไรนิดหน่อย ฮึบ ปั๊บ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  อ่ะเนี่ยเราขายกันก็สูงกว่าต้นทุนอ่ะ สิบห้า โอเคครับ อ่า โอ้ ชาดำขายออกแล้วบัตรเครดิตเหรอเจ๊ เจ็ดจุดเจ็ด เฮ้ย แป๊บ เจ็บไม่ได้ ยังไม่ตั้งราคา
Oh, hell no!
ลืมตั้งเหรอ สิบสอง โอ้ เชี่ย ไอ้ชัดวางก็ลืมตั้งด้วย ขายเจ็ดบาท โอเค ว่าอยู่พวกนี้มันหยิบเอาหยิบเอาเลยไม่ถูกด้วยว่ะ ไอ้พวกนี้ไม่เหลี่ยมจัดเลย ทอนเท่าไหร่สาม หนึ่งสองสามหนึ่งโอเค โอ้ย ตั้งราคาแล้วใช่ไหม หรือเปล่าวะดูก่อน ชาดำสองอันหนึ่งจุดเจ็ดห้า กูตั้งราคาแล้วใช่ไหม โอ้โหรู้สึกขาดทุนย่อยยับมากเลยอ่ะ โอ้ เท่าไหร่สองดอลลาร์ขอบคุณครับผมโอ้มืดแล้วว่ะโอ้วันแรกก็แบบโคตรวุ่นวายเราเปิดไฟก่อน จะสามทุ่มละโอเคเงินถือว่าดีนะโอเคครับผมครับว่าอุ้ย กล้าม ทุกกล้ามท่านผู้ชมดูหน้าหล่อเราของเขาโอ้โหพักเสร็จร้อยชัดๆหลงไหลเขาครับ สิบเจ็ดดอลลาร์ครับผม อ่าใช่เกือบเกือบอุ้ยอันนี้แบบแต่งตัวแบบอืมแบบผู้ดีโอ้โหเท่จัดไว้ทำงานนะเนี่ยอ่าสิบสี่ อ้าว รับสามอย่างไงลดได้เปล่า ไม่ได้ครับจากนี้ผมขาดทุนแล้วครับพี่ผมขอแล้วล่ะผมจะเพิ่มราคามากกว่าอีกตอนเนี้ยเออเออทอนอะไรโอ้โหพี่เงินหนามันก็ได้จะให้ลดราคาอีกเหรอพี่แบงค์ร้อยมันแตกเลยเนี่ยโอ้โห เงินหนาอีกโอ้ย ยังจะขอให้ลดอีกอุ้ย โอ้สูตรแบบนี้ดำๆแบบนี้เงินหนาแน่นอน ดาวแล้วบัตรเครดิตใช่ไหมครับพี่ชายแน่นอนโอ้โห น่าจะเอากำไรเยอะกว่านี้อุ้ยโอ้โห แบบเอ่อเขาเรียกว่าลูกคนรวยมาซื้อเราเยอะมากเลยมีคนใส่สูทอะครับน้องๆร้านเราเออเจ๋มแจ่มทั้งนั้นโอ้โห
Oh my god! Wow!
กูสั่งมาอย่างเยอะแล้วว่ะโคตรล้น โคตรล้นเลย โอเค ปุ๊บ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 อ่าตอนนี้ไม่มีใครมาอยู่กับเราแล้วแหละเออ โอเคค่าวันไปเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย เรา ต้นทุนมันสี่ร้อยนะได้กำไรมาสามร้อยเห็นไหมเงินคงเหลือสี่ร้อยสี่สิบดอลลาร์กำไรเยอะอยู่วันนี้เอ้ยมีแป้งราคาขึ้นนี่เหรอหรือชาดำราคาขึ้นมาแป้งแป้งแป้งอันไหนคือแป้ง อันนี้ ไหนราคาขึ้นวิ เอาหกเลยกับชาดำใช่ไหม ชาดำ ใช่ไหมวะอันไหนวะราคาลงลืมดูไม่ทันอ่ะ จำไม่ได้มันเร็วเกินแล้วก็นมเนี่ยเรารู้สึกมันคนซื้อน้อยหรือเปล่าหรือมันเยอะวะไม่แน่ใจเปิดร้านเลยแล้วกันนะฮะ อืมไอ้เป้าหมายอะไรอะเป้าหมายให้คลังสินค้าใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ อะไรคือคลังสินค้าใหม่วะอันนี้เหรอ คลังสินค้าคืออะไรอันไหนอะโอ้ยซื้อคลังสินค้าแปดร้อยหรอ เช็ดเค แปดร้อยเลยนะ ขอไว้ก่อนแล้วกันเออไม่คลังสินค้ามันประโยชน์อะไรขนาดนั้นอะโอเพนแล้วนะไม่มีใครมาเลยเนี่ยเร็วฉันต้องการตังค์ อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้าเป็นคนแรกเลยเนี่ยโอ้สวัสดีครับคุณจะรับอะไรดีวันนี้โอ้อุ้ยคุณเอาซีเรียลมากล่องเดียว อืมใส่สูทซะดิบดีโอ้โห ถอนเยอะซะด้วยมาแลกตังค์ใช่ไหมคุณนายเรียกกี่กล่องวันนี้ โอ้ยแจ่มเลยครับคุณนายแบบนี้ผมรักผมรักคุณนายมากอ๋อสี่บาทเองเอาไปให้ทิปก็ได้นะครับเออ แป๊บนะ จริงดิ เราซื้อคลังสินค้าเนี่ยก็คือเอาสินค้าไว้ในนี้งี้เหรอ แล้วสินค้าไว้มันดียังไงอะ ยังไงต้องมาขายเหมือนเดิมอะ เออมันต้องแบบคลังสินค้าเนี่ยพี่คิดว่าเราซื้อไว้ตอนแบบเราแบบมีพนักงานด้วยอะไรแบบเนี้ยเออมันจะง่ายกว่าไหม นั่นดิ สิบเก้าโอเค แล้วไอ้นี่เรากู้มาต้องจ่ายหรือยัง บินนี่ไง ต้องจ่ายตลอดใช่ไหมจ่ายทุกวัน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะแค่บินเฉยๆไม่รู้หรือเปล่า โอ้ยเยอะโอ้โหอุ้ยพี่เสียมันหุ่นพี่เลยเฮ้ยมึงด่ากูเหรอไม่ไม่ครับไม่ครับคือแบบพี่แบบสมบูรณ์อะไรแบบนี้อ่า <laughs> สมบูรณ์แบบเออ เนี่ยโดนต่อยขึ้นมาชิบหายเลยเออ แป๊บนึงนะดึงตังคืนก่อน โอเค แจ่มเลยอ่ะอันนี้มันมีขโมยด้วยไหมถ้ามีคือแบบต้องจ้างบริการไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะก็วงจรปิดเรายังไม่มีเลย เออ สองจุดสี่นะพอดีนี่ว่าลืมไป เฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยออกเลยวะขายแพงไปเหรออ๋อสี่ สี่ใบแล้ว อ๋อต่ำกว่าตลาดนิดนึง ไม่เป็นขนมปังแพงเกินไปอ้าวจริงเหรอวะ ขายเอากำไรนิดเดียวอ๋อลดให้ก็ได้อะ อ๋อขายได้ก็ได้คือมันบ่นอย่างนี้บ่นเหรอ บ่นเหรอลุง คนบาทเดียวไปพอแค่นี้แหละ <laughs> ขิด มันหงิดเลยแม่ โอเค โอเคมา สวัสดีครับเออสิบ พอดีเป๊ะอันนี้ล่ะ โอ้สวัสดีเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกสิบดอลได้สวย อ่าหรือว่าก็ขายดีนะอันที่ขายดีน่าจะเป็นไข่ปะอะไรขายดีสุดวะตอนนี้ อันเนี้ยมันคืออะไรวะจำไม่ได้แล้วไอช่องเนี้ย ซื้ออะไรมาวะแป้งปะ หรือเปล่า หรือซื้อ อะไรมา อ๋อโคตรเหนื่อยตอนนี้ดูดิโอ้โหขายจนมืดละแป๊บเดียว โอ้ชิบหายละ โอเคสี่ โอ้มันซื้อทีละอันสองอันเนี่ยนะ เฮ้ย เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย ซื้อแบบรวดเดียวไม่ได้เหรอพี่ เออซื้ออันสองอัน โอ้ เหนื่อยว่ะอยากจ้างพนักงานมากเลยอ่ะ เฮ้ยคิดเงินเสร็จสองร้อยครั้งก่อนต้องเป็นระดับสิบด้วยคือแบบต้องเล่นใหญ่ๆโอ้จ่ายปีนเข้าแบบตืบเลย อ่ะ สามร้อยสิบมาอ่ะซื้อคลังอันนี้ซื้อละได้อะไร ซื้อมาได้อะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ยมเฮ้ยเราอัปเกรดว่ะโอ้ไอ้คลังอันนี้โอ้ผมนึกว่าคลังเก็บของอันนี้ เฮ้ยแจ่มอยู่นะ ห้าจุดห้าโอเค เฮ้ยแป๊บเอาก่อน เราย้ายก่อนนะ อึ๊บอ่าจัดที่ใหม่ก่อน โอ้โหเราต้องติดไฟตรงนี้เพิ่มมั้ยเนี่ยถ้าท่าทางแล้วมันมืดไป เดี๋ยวบ่นกันอีกเออมันมีเรตติ้งอยู่นะคิดว่าลูกค้าอันนี้คืออะไรปรับแต่ง ชื่อร้านสองร้อยโอ้เปลี่ยนตำแหน่งทางเข้าเปลี่ยนได้เจ็ดร้อยโอ้โหโคตรแพงอ่ะอันนี้การเติบโตนะฮะคือแบบเพิ่มขนาดพื้นที่ร้านสี่คูณสี่อะไรแบบเนี้ยอ๋อ เก็ตละ โอเค ถ้าเราอยู่ระดับหกจะดีกว่านี้อ่าวันโอ้ยเดี๋ยวลูกค้ามานึงรับลูกค้าคนสุดท้ายก่อนดีกว่าเพราะบอกอุ้ยมีเยอะขอบคุณครับ สามสิบเอ็ดนี่เหรอ thank you thank you เลย thank you so much เออ โอ้สั่งไม่ได้ลืมไปมืดละแล้วเขาปิดร้านเลยแล้วกันไหนดูสิอ่าไม่ ไม่เจอสินค้าที่อยากได้สี่คนสินค้าแพงไปแปดเออแล้วถ้าตั้งแพงเกินไปจริงแหละทอนเงินขาดหนึ่งอ้าวชิบหายละทอนเงินขาดแล้วทอนเงินเกินหรือเราทอนเงินไม่ครบวะนั่นไม่ครบก็กำไรนะ เฮ้ยน้ำมันกับแป้งราคาขึ้นนะฮะ น้ำมันกับแป้งนี่หรอ น้ำมันน้ำมันน้ำมันแป้งลดราคาหน่อยเอาห้าแล้วกันน้ำมันคืออะไรนี่ปะ น้ำมันขายได้ห้าโอเค น้ำมันกับแป้งราคาขึ้นงั้นหรือก็ สั่งไว้ดีไหม แล้วเขาสั่งไข่กับนมเพิ่มดีกว่าจะหมดละอันนี้ด้วย เอาน้ำมันกับแป้งอ่ะ นี่ จัดมาเน้นๆอ่าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ไฟไฟ อู้ไฟเพดานสี่สิบ แพงจังวะ เชี่ยขออันนึงแล้วกัน เออขออันนึงเปิดร้านก่อน ที่เปิดร้านย้ายฝั่งนี้ละมันมูฟมาฝั่งนี้ว่ะ เชี่ยเอ้ย โอ้โหอันนี้เรายังเยอะอยู่นะเนี่ยไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ทีหลังเออแต่นมอ่ะ
โอ้นมก็เหลืออยู่นะไม่แย่เท่าไหร่ก็ได้อยู่แป้งขายดีอยู่นะนี้โอเคจัดมา
ตั้งมาตรงนี้อ่ากลางๆเลยมันจะได้สว่างสว่างหน่อย น้ำมัน ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้สวัสดีครับโอ้ของกำลังเข้าเลยอ่ะเจ๊เจ๊แป๊บนึงนะเจ๊เจ๊แป๊บนึงนะเจ๊แป๊บนึงนะ เออเชิญครับเชิญครับซุปเปอร์มาร์เก็ตใหม่ของเราใหม่วะตั้งนานแล้วแหละ โอเคเราตั้งอะไรแล้วเนาะอันนี้ราคาขึ้นลงโอเค อ่ะปุ๊บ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 อ่ะ สิบเอ็ดดอลลาร์เหรอทอนหนึ่งบาทโอเค ปั๊บปั๊บขอบคุณครับตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วก็คือเราต้องขายกว่าเราจะขายราคาเท่าตลาดก็ได้นะครับผมหรือจะขายราคาต่ำกว่าตลาดก็ดีก็คือเราต่อเราขายแบบราคาเท่าตลาดอย่างเงี้ยก็ยังไงก็ได้กำไรต่ำกว่าตลาดนิดนึงก็กำไรเหมือนเดิมนะครับผมอ่า ก็ว่าเราขายต่ำดีกว่าเนาะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมันว่าจะซื้อเยอะขึ้นเห็นไหมเนี่ยอู้ เห็นไหมใช่ไหมเจนี่แบบราคาถูกมากเลยผมชอบร้านนี้นะขอบคุณครับผมร้านเราขายของถูกอยู่แล้วถึงรอบที่แล้วมันจะแพงมากก็เถอะ <laughs> ใช่ โอเค ขอบคุณครับว่าชิมเมนต์ปลดล็อกแล้วว่าขายครบหนึ่งร้อยชิ้นแล้วว่ะโอ้โหเว้ย เป็นไงคนมันเก่งก็แบบนี้แหละอ่าสิบห้า โอเค โอ้โหเจ๊เจ๊มาแล้วเจ๊เจ๊ อุ้ยวันนี้เจ๊งามมากเลยนะเนี่ยโอ้เจ๊ครับเจ๊โอ้วันนี้เจ๊สวยเลิศมากเลยนะวันนี้ แกจะหลอกชมเอาเงินฉันสินะไม่ได้หรอก เจ๊รู้แผนผมดีมากเหลือเกินเออเจ๊ราคามันร้อยสี่สิบนะ ร้อยสี่ห้าใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้เจ๊มองหน้าละมองหน้าละ ขอบคุณครับเจ๊โอ้เจ๊คนนี้ก็เยอะเหมือนกันขอบคุณครับ แจ่มเลยเจ๊ขอบคุณอุ้ยโอ้สาว เฮ้สวยปะโอ้แล้วแป้งแค่นี้เองเหรอผมราขายราคาต่ำกว่าตลาดเลยในตลาดมันห้าจุดสิบเจ็ดนะอันนี้ร้านเราห้าเป๊ะๆเลยนะเนี่ยห้าดอลลาร์ โอ้ย ดูสิดูดูฝีปากเขาดูข้างล่างไม่ได้นี่คือสิแดกไม่ใช่นี่คือกูบิน <laughs> เออเดี๋ยวกูบิน อุ้ยคุณนายหรือเจ๊แป๊บนึงนะส่งอุ้ยได้อยู่ สวัสดีครับคุณนายคุณนายมีแฟนยังเอ่ย มีผัวหรือยังมีผัวหรือยังเอ่ย เออผัวตบนะ <laughs> ผัว เออเจ๊บอกผัวกูตบนะไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอ้เจ๊อันเดียวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยคนนี้อุ้ยซื้อเยอะว่ะเห็นเดินไปหยิบนู่นหยิบนี่แล้วคนเนี้ยดูแต่ท่าทางของเขาแล้วน่าจะเยอะแน่เลยใช่ไหมฮึบ แน่นอนผมซื้อเยอะผมรวยอ่ะขอบคุณครับโอ้โห เรียบร้อยต้องบัตรเครดิตอยู่แล้วระดับนี้เสีย เสียโอ้โหอันเดียวน้ำมัน อ้ายไม่ทอนได้ไหม มันน้อยไปเออไม่เจอกาแฟเอากาแฟหมดหรอว่าแล้วอะไรหมดสักอย่างหนึ่งขอกาแฟนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมซื้อกาแฟมาฟังไว้ สามอันเลยสามแพ็คจัดมา ผมตามใจเจ๊ทุกคน ปุ๊บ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 กาแฟมาแล้วครับกาแฟ อยากได้กาแฟแบบไหนพูดมาเลย อเมริกาโน่โปชิคาปูชิโน่กาแฟดำกาแฟเงากาแฟเหลืองอะไรว่ามาเลยมีหมดนะฮะกาแฟแดง ฉันมีหมดเออรอก่อนนะตอนนี้ กาแฟเราขายราคาตลาดต่ำแพงว่ะสิบแล้วกันเคยได้ซื้อเยอะ โอเค มา มาแล้วครับผมอ่ามาแล้วร้านเราพร้อมบริการเต็มที่ กาแฟมาละ โอเค เท่าไหร่ สี่สิบสองจุดห้า โอเค อันเดียวเอง โอ้โห ไม่ทอนได้ไหมเนี่ย โอ้โห มึงแลกเงินใช่ไหม โอ้ เพราะเงินไม่หนาได้ไปแป๊ะไปร้านเราไม่ต้อนรับ ร้านเราไม่ต้อนรับคนไม่เงินหนา เราต้อนรับแต่เสียเสียเท่านั้นร้านเราเนี่ย โอเค ตอนนี้สินค้าเราจะ อ่า สินค้าเราจะระดับหกแล้วว่ะ ระดับหกเนี่ยคือสบายละ เราจะเริ่มซื้อสินค้าเพิ่มได้นะฮะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเช็คก่อน ขนมปังเรามันราคาต่ำกว่าตลาดอยู่เนาะ อันนี้ก็ต่ำกว่าตลาดอยู่ โอ้ ก็ได้อยู่นี่ว่ะ ทำไมมันคนไม่เข้าน้อยน้อย โอ้ห้าโมงเย็นแล้วเหรอ เร็วจังวะ จะขายไม่กี่คนเองอะเนี่ย โอ้ กาแฟอันเดียวอุตส่าห์ราคาต่ำกว่าตลาด โอ้โถเอ้ย ซื้อสิบ สิบยี่สิบฝากลูกฝากเมียอะไรแบบเนี้ย ฝากปู่ฝากย่าฝากแม่ฝากพ่อ เออ ซื้อเยอะนั่นแหละ อยู่นี่ เออ เดินไป เออ นั่นแหละ เออ ไอเออ แจ่มหนักมากครับ มา ปั๊บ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 ขอบคุณครับผม เออ เยอะแบบนี้หน่อย นี่แหละที่ต้องการเงินนานๆหน่อย เอาอะไรบ้างครับ อืม ก็เยอะนะ แต่นี่อีกแต่ของถูกอ่ะ เออ ทอน หนึ่งจุดห้า โอเค เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ปึ๊บ นี่ สว่าง เฮ้ย อู้ กาแฟยี่สิบ แน่นอน เพราะอันละสิบแล้วกาแฟแพงมาก เออ กาแฟทั้งแพงสุดแล้ว เลยซื้อมาเยอะไง เห็นไหม แล้วขายดีด้วยกาแฟ เดี๋ยวว่าแจ่ม อุ้ย จะไม่เอาหัวนิดเดียว ขอนิดนึงได้ไหมอะ คนเร็วๆ คนคนเร็วที่ก่อนจะสองทุ่มนะ ลองซื้อมาดูก่อน โอเค ก่อนจะสามทุ่ม ปั๊บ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  น้ำเปล่า จัดไปเน้นๆน้ำเปล่า อ่า เดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นก่อนนะฮะ เราวางขอวางน้ำเปล่าก่อน วางพร้อมกับนมไม่ได้ด้วย โอเค อ่ะ กล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นที่ชั้นวาง โอเค โอ้วางปุ๊บซื้อเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ น้ำเปล่าไม่ตั้งราคา อ่า สองจุดห้าแล้วกัน เอากำไรหน่อย โอเคมา ผมพร้อมแล้ว ป้า โอ้โห เอาแบงค์ร้อยมาแตก โอ้โห แพงเกินพี่ อืม ปอ ซื้อเยอะหน่อยเงินหนาๆนะป้า ซื้อฝากหลานหน่อยป้าเอ้ย เออ พอดีครับ อะไรอะ ไม่เจอ น้ำมันหมด โอ้โห หมดเร็วมากแต่ละอัน ซื้ออันนึงน้ำมันหมด โอเค พอดี โอเคครับ บัตร โอเค สิบหกจุดห้าด้วย แม่ อันนี้คนดีแล้วเนี่ย แบบเราแบบไม่เอาจุดห้านะ เราขาดทุนมันยังแบบให้เราอ่ะไม่ได้ครับ ผมต้องเอาแบบจุดห้าให้ผมด้วยเลยแบบเนี้ย คิดเงินไม่ถูกต้องถือว่าดีนะ เออ คนดีนะเนี่ย คนดี คนดี เท่าไหร่ทอนสิบห้าโอเค อ่า อันนี้เราขายเท่าไหร่ เอามาหกจุดห้าแล้วกัน ขอไม่ขาดทุนมาก โอเค วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับ อี พี นี้โอเวลหกแล้วอ่ะ เราสามารถอัปเกรดร้านได้ ไม่ใช่เรียกว่าอัปเกรดสิ ซื้อของเพิ่มได้นี่ ดูโชว์ โชว์ไปหน่อย ชิบหายเงินไม่พอ <laughs> เออ น่าจะ อี พี ต่อไปนะ อี พี นี้เราเล่นแบบ โอ้โห มันมากอ่ะ คือขายของมันมาก แต่อยากให้ไม่รู้ว่ามันจะมีอัปเดตเรื่องของเอ่ออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ เออ ไม่รู้มันเชื่อมกันหรือเปล่าประตูตรงเนี้ย ไม่เห็นประตูนะ เออ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่จะผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์เยอะๆ คอมเมนต์ได้ว่าจะดู อี พี ต่อไปให้ทำอะไรนะฮะ หรือมีแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม เออ พี่ไม่ค่อยรู้อะไรมากเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ